เช่นเวลาสัตว์เดรัจฉานเสียชีวิตเราใช้คำว่าพิพากษาว่ามนุษย์ผู้นี้เจ้ามีโลภะหนักมากมีเราขออโหสิกรรมมีโมหะหนักมากจงไปเกิดเป็น เสือ500ชาติ เมื่อเสือตัวนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตัดสินให้เป็นเสือ500ชาติ ชาติแรกครบแล้ว ก็ต้องเวียนว่ายผุดเกิดอยู่ในท้องของเสืออยู่อย่างนั้นแหละอยู่เรื่อยร่ำไปเกิดมาเป็นเสือเกิดมาเป็นเสือเกิดมาเป็นเสือเสียชีวิตเกิดมาเป็นเสือครบ500ชาติ ประตูมิติ จะเปิดให้เขาผุดอยู่ตรงหน้าแล้วค่อยเข้ามาเป็นดวงจิตให้ตัดสินใหม่อีกหนึ่งรอบ จะเป็นแบบนั้นแต่มนุษย์มีโอกาสเพียงหนึ่งชาติ คือไม่เกิน100ปี เมื่อผุดเกิดมาแล้วใช้เสร็จปุ๊บเมื่อสูญเสียชีวิตก็เข้าสู่ประตูมิติแห่งการตัดสินแล้วก็จะเดินเข้ามาเพราะฉะนั้นประตูมิติของนรกมีสองด้านด้านที่เป็นสัตว์เดรัจฉานด้านที่เป็นมนุษย์จะเป็นแบบนั้นแต่การตัดสินให้ไปผุดเกิดนั้นมีอยู่ทั้งหมด7สถานที่สถานที่เดียวที่เราไม่ยุ่งเกี่ยวที่ไม่มีเมืองนรกอยู่เลยนั่นคือเมืองแห่งอรหันต์เพราะวิบาก ไม่มีมีแค่กิริยาก่อนที่จะเสียชีวิตเมื่อกิริยาถูกการกระทำไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำฌานทำรูปฌานหรือทำบุญทำกุศลอะไรก็ตามแต่เป็นแค่กิริยาของคำว่าอรหันต์วิบากจะไม่ผุดเกิด สุดท้ายออกไปจากสังสารวัฏแดนแห่งออกจากการสังสารวัฏเป็นแดนแห่งการหมดสิ้นไม่เหลือไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะไม่ผุดเกิดอีกแล้วจะเป็นแบบนั้น ผู้เจ้าอยากรู้อะไรอ่ะเราก็ตอบได้หมดอ่ะ ให้เราเล่าก็ไม่รู้จะเล่าอะไร
ในเมืองนรกก็ไม่มีต้นงิ้วกับกระทะทองแดงถูกไหมครับปู่
ไม่มีอะไรสักอย่าง ทุกอย่างอยู่ในเรื่องของคำว่าจะมีดวงจิตหนึ่งดวงจิต ที่เปิดจิตมโนให้พวกเจ้า แล้วภาพสิ่งที่พวกเจ้ามโนจะเกิดขึ้นเสมือนจริงแต่ปวดแสบปวดร้อน100 ล้านเท่าของจริง แบบมโนมโนนี่แหละ ผู้ใดมาหาเราในวันนั้นเราจะพูดให้ฟังทั้งหมดว่าจิตมันมีแบบไหนบ้าง จิตเปิด ทวารทั้งห้าก็มี จิตเปิด ทวารมโนก็มี ทวารมโนนี่แหละใช้สำหรับเมืองนรกชัดเจนแต่เมืองมนุษย์อย่าคิดว่าพวกเจ้าไม่ได้เปิดนะทวารมโน พวกเจ้านั่งอยู่นี่คิดถึงกับข้าวหอมๆเนี่ยเราเรียกว่าเปิดทวารมโน โอ้โหคุณพ่อคุณแม่ อยู่ตรงนั้นน่าจะสบายนี่ก็คือจิตที่มันเปิดทวารมโน เพราะฉะนั้นเมืองนรกก็เปิดทวารมโนพวกเจ้าเช่นกัน จิตพวกเจ้ายังอยู่นะประกอบกับเจตสิกให้รู้สึกทุกด้านประการ ลักษณะของจิต คือสภาพนิ่งๆเฉยๆเป็นตัวรับรู้มีสภาวะธรรมกลางๆบวกกับเจตสิกถึงปรุงแต่งเป็นสังขารเป็นเจตนา ให้เกิดเรื่องราวต่างๆทาง6ช่องทางคือสลายตนะหูตาจมูกลิ้นกายใจเขาเรียกว่าเช่นรับรู้ทางหูวิญญาณเกิดทางหูรับรู้ทางตาวิญญาณเกิดทางตา พระเจ้าต้องมาเรียนรู้กับเราก่อน
สวัสดีคุณแอนแอร์นะ